ศึกชิงวิญญาณยุทธเขาทำยังไงให้ได้ที่หนึ่งทำยังไงให้อยู่นานที่สุดทำยังไงให้อมตะแต้มล่อไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เกือบสองร้อย เรียกได้ว่า number one ของเซิร์ฟทำยังไงมาดูกัน สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับเกมตำนานจอมยุทธทูตถังซานนี่เลยครับเพื่อนๆศึกอารีนาซีซั่นสองนะครับสุดยอดวิชาจารย์ นะครับก็มาดูว่า ไอ ดี นี้คือบอกเลยว่าอยู่ที่หนึ่งนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูว่า ไอ ดี ที่หนึ่งเนี่ยเล่นกันยังไงหรือว่าเล่นยากขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็เวลาสักเอ่อสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนซึ่งผมเล่นนะครับ ไอ ดี นี้นะครับก็คือเราย้ายมาโยกมาเล่น ไอ ดี นี้ถาวรแต่ว่าก็อาจจะไม่ถาวรนะเพราะว่า ไอ ดี ผมก็อยู่ลำดับแปดนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ ไอ ดี ผมก็ไม่น้อยหน้าใครหรอกเลยว่าเอาให้ดูกันแล้วกัน มา วันนี้นะเพื่อนๆเราจะไปดูกันสักรอบหนึ่งนะครับว่าโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมีเยอะหรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าวัดวัดดวงกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเสี่ยงเสี่ยงดวงเอาว่าเราจะได้ไหมนะครับหรือว่าจะชนะไหมและเขาที่หนึ่งเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับเรียกได้ว่าเป็นเซตถึกทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเจอถังค้อนถังห้าถังเหินถังหาถังหีก็ตีไม่เข้านะครับเพื่อนๆนะเรามาดูกันดีกว่าว่าเล่นยังไงให้ถึงแต้มถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อ่ะดูนะครับเขาก็ buff ไปเลยครับอันนี้เนี่ยเขา buff เพิ่มโจมตีนะครับบางคนก็บอกว่าวัวอู้เนี่ยดีมากยิ่งลงหลงเร่ง turn โอกาสของเจ้า หมาโลมจะแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูกันว่าทำไมเจ้าหมาลมถึงไม่ใช่ปัญหาเรียกได้ว่า ไอ ดี ทั้งสอง ไอ ดี ผมก็คืออยู่ top เซิร์ฟทั้งสองเลยนะครับเรามาดูกันว่าอันนี้เนี่ยโอกาสชนะยังไงนะครับนี่ดูว่าอู้จะตายแล้วครับเพื่อนๆแต่หมาลมเขายังไม่ได้ใช้ skill นะครับถ้าเกิดหมาลมเขาได้ใช้ skill โอกาสที่ทีมเราจะตายก็มีเหมือนกันครับนี่เห็นไหมแต่เนื่องจากว่าไม่เข้าครับเพื่อนๆถ้าไม่เข้าก็เตรียมตัวพิชิตตายได้เลยครับพูดตรงๆอ่าเดี๋ยวเราจะฮิวก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่าลงลงเขาเร่งเร่ง turn อีกแล้วครับเรียกว่ายี่สิบ turn แรกเนี่ยจะเป็นของทีมเขานะครับเพื่อนๆ turn ของเราเนี่ยจะได้ช้ามากมากมากนะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ายิ่งเราอยู่นานยิ่งถึกนะครับเพื่อนๆโอกาสที่เราจะตายเนี่ยยากมากๆครับ คือทีมเขาอะ จะตีไม่เข้าแล้วทีมเขาจะตายก่อน เออคำว่าจะตายก่อนนี่เป็นเกมนานหน่อยนะเพื่อนๆคือเกมนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับเพราะพบว่ามันใช้เวลานานอืมมาถึงรอบแรกเราก็ฮิวไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสอะไรนะเนี่ยพอฮิวไปปุ๊บเราก็ buff เลยครับ buff เต็มที่ครับ buff แบบไม่ต้องซีเรียสครับไต่มู่ไปไต่มู่ไปก็เชาะเข้าไปครับมึนงงครับ ไต่มู่ไปเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ skill สามสักเท่าไหร่ตีธรรมดาติดยั่วยั่วบางทีก็ติดยั่วยุบ้างบางทีก็ติดไอ้นู่นไอ้นี่บ้างนะครับไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะก็ไม่เป็นไรใส่เท่าที่ไหวนะครับก็คือเล่นเซตนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเซตเนี้ยผมจัดเองกับมือนะครับเรียกว่าโหดกว่าจะขึ้น top เซิร์ฟก็ คือ ไอ ดี นี้เจ้าของ ไอ ดี นะครับเติมเก่งมากแต่แต่เราก็เล่นเท่าที่เราเล่นได้นะครับ บัฟให้ปู่ใบครับปึ๊บ buff นี่คือเพิ่มวิญญาณนะ จะได้ใช้ skill นะครับ ลุนไปครับ ลุนไปทีหนึ่ง เนี่ยคือเราวางสองวงเนี่ยโอกาสที่เขาจะตายอ่ะมีเยอะมากๆครับเพื่อนเห็นไหมหัวอูตายแล้วพอหัวอูตายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเก็บขี่ลมก่อนก็ได้นะครับ เราเก็บหลิวเอ้อหลงก่อนเอ้ยหมาลมนะเราเก็บหลิวเอ้อหลงก่อนก็ได้ครับเพราะว่าหลิวเอ้อหลงเนี่ยโอกาสแบกห้าก็มีนะครับแต่เนื่องจากว่าทีมเราถึกนี่ไต่มูไปครับแปลงร่างครับบางคนใช้เจาะเกาะผมใช้ยั่วยุนะครับ เห็นปะติดยั่วยุครับ มันก็จะทีมเราก็จะใช้ skill ได้ง่ายขึ้นนะครับปึ๊บตายไป ออดก้า ออดก้ายังไม่ตายนะ งั้นรอบนี้ buff ให้กับ อ้วนไฟอ้วนไฟเนี่ย turn ยังยังเยอะมากๆงั้นเอาให้อ้วนไฟแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว buff damage ปุ๊บก็น่าจะจบแล้วนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคือดูกันแบบง่ายๆเลยเซตถึกนี้นะครับเน้นอยู่ยาวคงกระพัน แต่เซตถังค้อนเนี่ยก็เล่นได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าตัวถังค้อนเพราะว่า มันเป็นเซตจบไว้ก็จริงแต่ถ้ามันอยู่นานแบบนี้ไม่ได้มันก็แพ้เหมือนกันนะครับเนี่ยสมมุติว่าเราทีมว่าเป็นเซตที่ผมจัดมาใช่ไหมก็คือเป็นมูไปอย่างเงี้ยก็คือจบเหมือนกันครับเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่มูไปดิ เอ่อ ถังค้อนถังค้อน ไอ ดี นี้จะสองดาวแดงแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้ก็อาจจะสองดาวแดงแล้วนะครับเมื่อเติมไป หนึ่งแสนบาทนะครับ ไม่ธรรมดาจุกรูไม่ธรรมดา ยาไม่ธรรมดาเห็นไหมครับเพื่อนๆ ถามว่าทำไมสองวงเนี่ยมันแรงมากนะครับตัวปู่พิษนะครับ skill ของมันคือ เพิ่มความถึกในตัวแล้วนะครับส่วนเจ้า เหนี่ยวเกาก็คือถึกอีกนะครับเพื่อนๆพอเหนี่ยวเกาถึกอีกไม่พอครับ มันก็ตายยากอีกครับคือมันโคตรโกงนะครับเซตนี้นะครับบอกเลยว่าโกงแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เซตโกงมันอยู่ที่ว่าเราจะคิดค้นได้เซตไหนนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ตัวละครของเพื่อนๆด้วย คือมันไม่มีใครจัดเซตนี้ได้ตลอดนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้เซตไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะดีสุด อ่าเราก็ buff ไปครับเพราะว่าเดี๋ยวหลิวเออร์ลงสามารถแบกหนึ่งต่อหกได้นะครับผมทำมาแล้วนะครับหนึ่งต่อหกเนี่ยเออ เราก็จัดไปครับเรื่อยๆครับ บึ้มไปครับ บึ้มไปครับคือจริงๆผมเล่นอยู่สองเครื่องนะครับเพื่อนๆเล่นสอง ไอ ดี แต่จริงๆ ไอ ดี ผมมีอยู่แล้วสอง ไอ ดี แต่ ก็เล่นเป็นสาม ไอ ดี เลยตอนนี้นะครับ อ่าหลิวเออร์ลงไม่น่าแบกได้เพราะว่ามีกูหลงอยู่นะครับเนี่ยถ้าไม่มีกูหลงนะครับอุ้ยอ้วนไฟตายเนี่ย ถึงจังหวะแบกแล้วครับเพื่อนๆ โอกาสแพ้มีนะ โอกาสแพ้มีนะครับอย่าบ้าไป ต้องไต่มูไปครับพยัคฆ์คำรามติดยั่วยุครับ ฮิวไปก่อน มันก็แบกได้อยู่ดีอะเออลงอะ อ่ะติดยูยูอีกทีไป เชื่อ คาดว่าไม่น่าจะไหวนะครับเพื่อนๆไม่น่าจะไหว ดูก่อน เออลงเนี่ยตัวปัญหาเลยครับผมผมพูดแล้วใช่ไหมว่าต้นคลิปอะถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเออลงอะมันจะลำบากนะครับ ปึ๊บตีไปครับโยโย่ครับ พักสายตาเธอนะคนดี โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆมันเป็นเกมนานนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมนานแบบเกมเกมยื้ออะ อ่ะไตมู่ไปน่าจะเก็บได้แล้วครับ ทักษะวิญญาณที่สองเยอะเย้ย เยอะเยอะนี่ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าแต้มพันเก้าเนี่ยกว่าจะขึ้นได้นะครับก็คือค่อนข้างที่จะยากนะครับก็คือเจอดาวแดงดาวแดงเหมือนกันครับเพื่อนๆเห็นป่ะ เจอดาวแดงครับนี่เพิ่มสามสิบแต้มเลยนะครับชนะสามรอบติดนะครับ บวกสิบด้วยตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ตัดมาที่ ไอ ดี ของผมเองครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไอ ดี ผม ไอ ดี ผมก็โหดนะแต่ ไอ ดี เนี้ยผมเล่นล้วนๆนะครับเพื่อนก็คือเซตที่ผมใช้คือเซตนี้เลยเห็นปะ เนี่ยชนะล้วนๆครับไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกรอบนึงดีกว่าแบบยาวๆเลยรับชมกันจุใจเลย มาลง arena ให้ดู บอกเอ้ยเรียกเหลือสองเอาตกใจ คิดว่าเหลือสองตัว ที่ไหนได้ไม่ใช่สักหน่อย มา เนี่ยครับเซตถังค้อนเนี่ยเป็นเซตที่ว่าจบ turn เดียวนะเพื่อนๆ ดูดูผมไม่รู้ว่าถังค้อนเขาดาวแดงหรือเปล่าแต่มันตีไม่เข้านะครับเออเห็นปะ แต่ถ้าเกิดว่าเอา ไอ ดี ตัวบางๆมาคือถังค้อนกับถังค้อนอะไม่แน่อาจจะแพ้แต่ถังค้อน ไอ ดี นี้ก็โหดนะครับ <coughs> ใครอยากให้เล่นเซตถังค้อนให้ดูก็คอมเมนต์มาได้เห็นปะ ถังค้อนเนี่ยคือถ้าเราจบไม่ได้ภายใน สองสาม turn นะครับโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยคือมีเยอะมากๆครับเพื่อนๆ แล้วเนี่ยเราใส่วงแหวนที่ห้าของสายควบคุมนะครับก็คือกายสุวรรณไร้พ่ายมาด้วยนะครับ มันก็เลยถึกเป็นพิเศษ <coughs> มา ตึม อ่ะเนี่ยครับเพื่อนเนี่ยแบบ turn ได้แต่ turn เขาอ่ะจนแบบ turn เราอ่ะไม่มีนะแต่เลือดเขาใกล้จะตายแล้วแต่ถ้าเกิดอ้วนไฟเราได้วาง skill ไว้อ่ะยังไงก็ชนะครับ และถังค้อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีหลงหลงกับไปเชิงซินนะครับไปเชิง ไปเชียนชิงชิงนะครับผมนะจะตีได้ประมาณสาม turn ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี นี้ที่ถ้าว่าเซตนะจะเล่นได้ประมาณสาม turn นะครับเพื่อนๆ อ่าคือหลักๆแล้วขอหัวอูตายก่อนก็พอนะครับอ่ะ buff ไปครับเนี่ยจะถึงตาเราแล้วครับรอบนี้ถ้าเกิดว่าทีมเราไม่มีตัวไหนตายนะครับอ่ะเขาตีผิดนะครับเขาตีพลาด ก็คือรอดแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอดเนี่ยคือรอดยังไงนะครับ ชิวๆแล้ว <coughs> เห็นปะ ฮิวไปครับฮิวทั้งทีมครับบับเต็มทุกตัวครับเต็มจนต้องกดยอมแพ้ครับผมบอกคำนี้ว่าเต็มจนต้องกดยอมแพ้ครับเพื่อนๆนะก็ใครที่อยากเอาไปเล่นนะครับก็เอาไปเล่นได้นี่นี่เพิ่มยี่สิบแปดแต้มอีกแล้ว อ่ะผมเล่นแต้มไปถึง สองพัน เลยแล้วกันอ่ะ บรมครู คือกว่าอยู่ที่หนึ่งได้เนี่ยคือยากนะครับเพื่อนๆบรมครูเนี่ย อ่ะพอแล้วประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆใครที่ว่าอยากได้นะครับก็อยากเล่นเซตไหนนะครับก็ไปเล่นกันได้แต่ถ้าผมแนะนำเลยนะครับก็คือเซตนี่เลยครับเพื่อนๆเป็นเซตที่ผมใช้นะครับก็คือว่า หลักๆเลยนะก็คือ กูหลงครับสองดาวแดง กูหลง กูหลงมู่ไปนี่ไม่ค่อยจำเป็นนะมู่ไปเนี่ยเอาเป็นตัวแทงไททันก็ได้แล้วก็อันนี้อันนี้สามตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้จะสำคัญอ้วนไฟก็สำคัญเหมือนกันไว้วางเพลิงแล้วก็ปิดท้ายตอนจบนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆ ไอ ดี ที่หนึ่งของเซิร์ฟเรามาดูกันดีว่าพลังพลัง พลังนี้ไม่ได้อยู่ที่สี่นะอันนี้คือเซตโชว์พลังครับ นี่เซตโชว์พลัง แค่เราเปลี่ยนอันนี้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นนะครับ ก็พลังอยู่ที่สอง พลังอยู่ที่สองนะ ตามนั้นครับวัยรุ่นอยู่ที่สองนะครับโอเคฝากเพื่อนติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ